โอเควันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง EZ นะครับไอ้เครื่อง EZ เนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นน้องของ Forge Pro ได้เลยนะครับมันจะมีความคล้ายกันที่แตกต่างหรือความแตกต่างที่คล้ายกันฮะ มาลงรายละเอียดกันเลยนะครับอันนี้คือ Forge Pro แล้วเพื่อนๆดู EZ นะครับเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันยันกระบอกยันระบบนะครับผมต่างกันที่มอเตอร์นะครับผมด้วยราคาที่มันพันกว่าบาทกับเกือบหมื่นนะครับผมมอเตอร์อาจจะต่างแต่เพื่อนๆดูที่ระบบนะครับผมเหมือนกันเป๊ะนะครับผมมีคนมาคอมเมนต์ว่าช่างแคนอ่ะรีวิวแต่เครื่องแพงๆ อยากให้รีวิวเครื่องถูกๆก็คือผมเนี่ยมันไม่ใช่นักรีวิวที่แบบว่าจะรีวิวไปทุกอันนะครับก็คือผมอ่ะจะรีวิวเฉพาะที่ผมใช้นะครับผมไอ้ EZ เนี่ยตัวตัวเนี้ยราคาไม่ถึง สองพันเนี่ยมันมาได้ยังไงด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสักแบบใช้เครื่องเยอะๆนะครับผมใช้ตัวเนี้ยตัวเดียว Forge Pro แล้วมันใช้ง่ายแล้วมันสะดวกมันปรับ stroke มันครบคือเอาง่ายๆมันมันใช้ได้ทุกอย่างเส้นสีเงามันจบในที่เดียวนะครับผมมันมันก็เลยทำให้ผมติดเครื่องแบบประเภทพวกเครื่องเครื่องปรับ stroke ไปแล้วนะครับอยู่มาวันนึงเว้ยงอแง มอเตอร์พังนะครับนี่ มอเตอร์เดิมปื๊บไปอัพเป็นมอเตอร์ Swift เออแรงกว่าเดิมแล้วแล้วผมก็ชอบมากนะครับพออัพอัพมอเตอร์มายิ่งชอบเลยนะครับผมเป็นคนใช้ไฟเบาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะเลย EZ ไปนะครับส่วนเรื่องคลิกนะครับผม เนี่ย อ่ะ Forge Pro นะครับผม ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจจะเอามาใช้รอนะครับผมเอามาใช้รอ Forge Pro นะครับผมแล้วก็ค่อยปล่อยมือสองให้เพื่อนๆในกลุ่มอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ปล่อยนะครับ <laughs> ข้อเสียของมันนะมันก็มีข้อเสียของมันนะสำหรับผมคิดว่าแบตเนี่ยมันจะเป็นแบตติดตัวมานะครับเพื่อนๆสมมุติว่าเราสักไปแบตหมดเนี่ยเราจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนแบตได้นะครับอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องคิดนะครับแต่ว่าผมว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆต้องคิดว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่สักช้านะครับ สักช้าแบบสักงานหนึ่งเนี่ยแบบสิบชั่วโมงอย่างเงี้ยแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะไม่เหมาะก็ได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสักครั้งหนึ่งอยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย สบายนะครับ ผมสักไปนะครับ ผมสักไปสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ยไอเนี่ยแบตเนี่ยหายไปขีดเดียวนะครับผมหายไปแค่ขีดเดียวเองนะครับเนี่ยครับแบตมันมีอยู่สี่ขีดนะครับผมก็เพิ่งสักไปงานที่แล้วเนี่ยห้าชั่วโมงนะครับก็หายไปขีดเดียวเหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ชาร์จนานแต่ผมผมของผมใช้ fast charge นะ fast charge ก็คือมันเป็นสาย Type C นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปซื้ออะแดปเตอร์ที่มันเป็นแบบชาร์จเร็วนะครับมันก็ชาร์จเร็วมากนะครับไม่ถึงชั่วโมงมันก็เต็มแล้วนะครับมันชาร์จแป๊บเดียวนะครับในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับ มีเครื่องเสียบมานะครับมีสาย Type C แล้วก็มีเข็มแถมมานะครับก็ไม่ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็คือก็อยู่ที่ ก็มองที่ราคามาด้วยเนาะ และ สิ่งที่สิ่งที่ไอ และสิ่งที่ EZ มันมีเหนือกว่าเจ้า Forge Pro เนี่ยมันก็มีนะมันไม่ใช่ว่า มันเป็นไอตัวจิ๋วแล้วก็ราคาแจ๋วแล้วมันจะไม่มีดีนะไอตัวนี้มันมี dot ด้วยนะครับมันมีระบบ dot ด้วยนะครับถ้ากดสองทีนะครับผมแล้วก็อันเนี้ย มันก็จะเป็น ถ้าเพื่อนๆจะเอาเร็วเอาช้ามันก็มีให้ปรับนะครับผม ส่วนใน Ford Pro เนี่ยก็ นั่นแหละ ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลที่มันเป็นแบบทางการนิดนึงนะครับผม ไฟก็เริ่มต้นจาก ห้า โวลต์ไปถึง สิบสอง โวลต์นะครับผม ชาร์จแบตอยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม มันอาจจะเป็นอะแดปเตอร์ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่แบบชาร์จเร็ว คือผมมีอะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่ชาร์จเร็วนะ ผมชาร์จ ไม่ถึงชั่วโมงมันก็เต็มแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าระยะยาวมันอาจจะทำให้แบตเสื่อมหรืออะไรไหม สักครั้งหนึ่ง สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ตาม ตามที่เขาให้มานะครับ ผมมองว่าถ้า เพื่อนๆใช้ไฟแรงๆสัก เจ็ด แปด เก้า หรืออันนี้ผมคิดว่า ห้า สามถึงห้า ชั่วโมงนี่เขาอาจจะ on on time มาแบบ แบบเต็มที่ สิบสอง โวลต์ แล้ว แล้วก็ run เครื่องนะครับ ผมคิดว่าจริงๆ จริงๆเนี่ยมันได้นานกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเราสักกันจริงๆเนี่ยอยู่ ห้า โวลต์ หก โวลต์นะครับ ไม่ได้ใช้ไฟเต็ม speed เนาะ ไม่ได้ใช้เต็ม เต็ม speed ขนาดนั้นนะครับ ผม ผมสัก สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย มัน มันหายไปขีดนึง เท่ากับว่าถ้ามันหายไปขีดนึงมันมีสี่ขีดเว้ยเพื่อนๆ ก็เท่ากับว่าผมใช้ไปแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันหายไปขีดนึงก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ตีต่ำๆไว้ก่อน ผมคิดว่าน่าจะได้นานกว่านั้นนะครับ และผมเป็นคนใช้ไฟน้อยด้วย ผมสักแค่ ห้า โวลต์นะครับ ผมเปิดมา ห้า เลย ผมไม่ ไม่ค่อยเกินเนี่ย ผมใช้ ห้า ไม่เคยเกิน หกจุดห้า ไม่เคยเกินเลยนะ ผม เพราะผมเป็นคนที่สักช้าด้วย stroke มาที่เริ่มต้นที่ สอง ไปถึง สี่ นะครับ สองถึงสี่ ก็คือ สองถึงสี่ เอาจริงๆเนี่ย ใช้กันจริงๆนะ เอาแบบพูดแบบแฟร์ๆเลย stroke เนี่ย ถ้ามันมีให้มากกว่า สี่ ก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่เอาใช้กันจริงๆก็อยู่ สามจุดห้า สี่ ไม่เกินเนี่ย สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด สามจุดเก้า ไม่เกินนี้นะครับ ก็คือส่วนมากอ่ะจะใช้อยู่ประมาณนี้ก็คือครอบจะครอบจักรวาลเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้วันหนึ่งสองวันเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่าดีหรือไม่ดี บางทีเครื่องไม่ดี ไปจับเข้าฟิล เพื่อนๆก็อาจจะมองว่าดีนะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเวลาจับเครื่องหรือใช้เครื่องสักนะครับ ช่างหลายคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจับแล้ว อุ้ย นู่นนี่นั่นนะครับ อยากให้เข้าถึงก่อนนะว่าทุกเครื่องเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของมันนะครับผม อย่างเช่นบางเครื่อง ติดดี บางเครื่องทำเงาดี บางเครื่องทำเส้นดีนะครับผม ซึ่งมันแตกต่างกันตรงไหน มันแตกต่างกันที่ระบบนะครับ ส่วนมาก ซึ่งไอ้ระบบ EZ เนี่ยมันก็จะเป็น ระบบที่มันเป็นข้อเหวี่ยงแบบเนี้ยนะครับผม มันคือเครื่องที่มันมีระบบ soft ในตัว ถามว่าเพื่อนๆจะอยากให้มันแข็งมันแข็งได้ไหม มันแข็งไม่ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแข็งก็เพิ่มไฟสักไฟแรงๆมันก็แข็งได้อยู่นะครับผม มันก็แข็งได้อยู่แต่เพื่อนๆจะไปสักแข็งทำไม สักแข็งมันก็ทำให้ระบมมันแดงมันก็ถ้าสักงานเงาก็สักยากนะครับผมมันมันแดงมันทำให้เรามองเงายากนะครับถ้าผิวลูกค้าแดงมันก็มองถ้าเพื่อนๆมีงบนะครับถ้าจะไปตัว แบบของผมเลยก็ได้ Ford Pro เนี่ยก็ได้ แปดพัน นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆมองหาเครื่องที่มันแบบราคาย่อมเยานะครับผมแล้วก็ได้สักแบบ feel เครื่องดีๆนะครับผมนะครับเครื่องสองตัวเนี่ย ไม่แตกต่างกันนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆจริงๆที่ที่มันมีความไม่มันมันจะแตกต่างกันที่มอเตอร์นิดนึงนะครับแต่แต่ feel ตอนตอนที่ผมยังไม่เปลี่ยนมอเตอร์ผมมองว่ามันไม่ได้แรงไงแต่ว่า น่าจะไม่แตกต่างเพราะว่าพอผม up มอเตอร์มาแล้วอะมอเตอร์ผมมันแรงแต่พอมาสักใส่ใส่กันเนี่ยสมมุติว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยใช้ไฟอยู่ประมาณห้านะครับตัวเนี้ยก็น่าจะใช้ประมาณสัก ห้าจุดสี่ ประมาณเนี้ยนะครับให้เพิ่ม เพิ่มความแบบแรงขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ที่ ส่วนผมผมใช้นะครับผมใช้แค่ห้าเนี่ย มันก็ติดดีมากนะครับซึ่ง ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟเบาไม่เป็นนะครับ ใช้ไฟเบาไม่เป็นนะผมมีข้อแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองสัก feel แบบไฟเบาๆติดดีๆนะครับงานแบบลอกไม่ค่อยมีแผลนะ ให้เพื่อนๆเอียงนะครับผม เอียงเข็มนะครับผม ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟช้าใช่ปะมันสักแบบเนี้ยถ้ามันมันไม่มีมันไม่ได้มีความเร็วมันทำให้มันสักไม่ค่อยเข้าเว้ย ถ้าเพื่อนๆสักไฟเบาๆนะครับแต่เพื่อนๆเอียงแบบนี้นะครับ แบบตั้งเข็มให้มันพอดีนะครับแล้วเอียงเอียงไปข้างๆอย่างนี้นะครับ ก็คือมันมันจะไม่เข้าเอียงแน่นอนเว้ยแค่แค่ผิวมัน ผิวมันจะดึงดึงไว้ แล้วมันจะติดอย่างดีเลยแล้วก็เส้นก็จะหนึบๆนะครับก็เพื่อนๆต้องแต่ว่าต้องฝึก ถามว่ายากไหมผมก็ฝึกนานเหมือนกันนะครับสำหรับการสักเอียงๆแบบนี้เพราะว่าถ้า มันถ้าไม่รู้มุมรู้อะไรมันก็เส้นแตกเส้นอะไรได้นะครับแต่ว่าผมก็ฝึกมานานแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอางานที่ผมใช้เครื่องตัวนี้ให้เพื่อนดู พลางๆไปด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ก็นี่เลยนะครับ EZ ถ้าเพื่อนหากดได้ ในแอปส้มแอปอะไรก็เพื่อนๆก็กดแต่ถ้าเพื่อนๆ อยากได้ส่วนลดนะครับทันทีสองร้อยบาทผมขอพี่นัทไว้แล้วว่าเออเครื่องดีๆแบบเนี้ยให้ช่างมือใหม่เขาได้ใช้กันนะครับขอส่วนลดไว้หน่อยพี่นัทก็แกก็บอกว่าโอเคเอาส่วนลดสำหรับคนที่มาจากช่องช่างแคนนะครับพี่นัทแกจะลดให้ทันทีสองร้อยบาทนะครับผมถ้าช่างแคนไปเจอเครื่องดีๆนะครับก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับผมมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าช่างแคนก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็สนับสนุนช่างแคนได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe ช่างแคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับขอบคุณครับ